พี่ปั้นจันในทานข้าวทานน้ำหรือยังครับพี่ <chuckles>
คุณคิดว่าที่คุณถูกย้ายเนี่ย เพราะพี่เอิร์ธแกล้ง ฉัน support ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เขาทำกับฉันครับ
สวัสดีนะครับ
ถ้าไม่เรียกว่าแกล้ง
ที่เข้ามารับชม
เรียกว่าอะไรวะ
ขอบ ขอบคุณครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับ
นี่คุณไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม
โอเคครับพี่ผมเข้าใจครับแต่ว่าแค่เสียดายความสามารถของเขาอะครับ
แชร์เรื่องอากาศได้นะครับ ว่าอากาศทางนู้นเป็นยังไงบ้าง อากาศเย็นไหม
ขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ
เอ้า เรียกว่านอนเลยนะซุมือนี่เอสซีถูกบ้านหนักมีดังโอนอนแล้ว ครับผมครับครับผม
สวัสดีนะครับ พี่ปั้นจันยังอยู่ไหมครับเนี่ย
ว่าไง
ก็ที่บริษัทฉันเขามีนโยบายลดจำนวนพนักงาน แล้วลูกน้องฉันคนหนึ่งก็ต้องถูกเลิกจ้างนะ ฉันก็เลยหาทางให้เขาเนี่ยไปประจำที่ร้าน
ขอบคุณนะ ที่ แวะมารับชม
แล้วถามเขาหรือยังว่าเขาอยากไป
มันก็ยังดีกว่าเขาตกงานหรือเปล่า และอีกอย่างด้วยไปที่นู่นน่ะ
แวะมารับรับชมทักทาย
มันก็สูงขึ้นด้วย
พูดคุย
คุณแล้วคุณแล้วคุณแล้ว หน้าตาคลิกแบบ
อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
ว่าแต่คุณเป็นน้องผู้จัดการเหรอคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผม
แบบนี้เราก็ฟังมาตลอด โดนไล่ออกไปเก็บสตอกขายแน่ๆเลย แต่เรื่องไอ้จู้จี้จุกจิกมันมากไปใช่ไหมใช่ไหมใช่ค่ะมากมายอ้าวจับกลุ่มเมาส์อะไรกันอีกแล้ว แบบนี้ไงถึงได้ส่งเอกสารผิดเนี่ยพี่น้อย
เดี๋ยว วันนี้ก็หนาว หนาว
ขอโทษค่ะเดี๋ยวพี่เช็คให้นะคราวก่อนก็แบบนี้ทีหนึ่งละ คุณเกียรติเขาก็ไม่พอใจดีนะที่คุณเอิร์ธอะมาออกหน้ารับแทนไม่งั้นนะพวกพี่ถูกตัดเงินเดือนกันไปหมดแล้ว ทำงานกันยังไงให้คุณเอิร์ธมาขอขึ้นเงินเดือนเองเนี่ย
นี่ผมก็จะรีบไปอาบน้ำ เดี๋ยวดึกกว่านี้อาบน้ำไม่ได้ อากาศมันเย็น <chuckles>
นี่แหวนไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ ว่าคุณเอิร์ธอะ จะรับหน้าแทนเราขนาดนี้
ขอบคุณนะครับที่ติดตามผม และมาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ยืนนิ่งไม่ลิงหิวกล้วยเลย
ฉันไม่เคยคิดเลยนะเว้ยว่า
ทานข้าวทานน้ำกันหรือยังครับ เอฟ ซี ทุกคน
คนในออฟฟิศเนี่ย จะเกลียดฉันมากขนาดนั้น มันคงเป็นเพราะฉันชอบ ไปจู้จี้จุกจิกกับมากเกินไปแล้วว่า มามาเจอกู
เดี๋ยวผมก็จะไป จะลงไปหาอาบน้ำแล้วครับ เดี๋ยวอากาศเย็นกว่านี้ก็เดี๋ยวอาบน้ำไม่ได้
ฉันถาม
<chuckles> อากาศก็เริ่มเย็นมากแล้ว
ตอนที่ฉันจู้จี้จุกจิกกวนแก แกกับไอ้ซัน รำคาญฉันบ้างปะวะ
นี่บ้า คนโดนจู้จี้ ใครก็รำคาญปะวะ
พี่วันจันทร์นี่ยังอยู่ไหมครับ วันนี้ไม่ทำ ไม่ได้ทำอะไรเหรอ
น่ารำคาญสำหรับทุกคน
ไปแล้ว
ผมขอโทษแล้วกัน
ขอบคุณพี่วันจันทร์มากๆนะครับ น้องไอวี่นี่มาทักทายแล้วก็ไปแล้วล่ะ มาทักทายพูดคุย ขอบคุณครับ ติดตามกดไลค์ ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงแล้ว ผมจะไปอาบน้ำ เดี๋ยวอาบน้ำไม่ได้ อากาศหนาว <chuckles> ไม่ใช่อากาศหนาว อากาศเย็น เย็นมากเลย
ส่วนน้องเชอเนี่ยก็ยังช่วยเลยนะ
ขอบพระคุณนะครับ ติดตามกัน